สวัสดีครับ วันนี้มี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆถามว่า มีวิธีการลับดอกสว่านยังไง อันนี้ในแบบฉบับของผมนะครับ ผมจะลับดอกสว่านประมาณนี้อันนี้คือเดิมๆที่ พอลับแล้วมันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ เดี๋ยวจะลับให้ดู ก็จะเจีย ขั้นตอนแรกก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เจียปาดหน้านิดนึง ที่สองก็เราก็จะเจียปาดหน่อยหนึ่งครับนี่ปาดหน้านิดนึงหน้าตรงนี้ ปาดหน้านิดหนึ่งให้มันเอียงเอียงหน่อยหนึ่ง ก็เรื่องที่สามก็จะเป็นเจีย ครับผมออกมาก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้
แป๊บหนึ่งกล้องไม่ซูม
เวลาเจาะก็จะง่ายหน่อย โอ้ยทะลุเลย เราเจาะก็จะง่ายนะครับ เจาะง่ายนิดนึง ก็จะอยู่ประมาณนี้รูปทรงก็จะประมาณนี้ครับ อืม
ขอซูมใกล้ๆ อืม
ใช่ก็จะเจาะง่ายหน่อย
เดี๋ยวเอาลงล่างๆหน่อย น้องเขาไม่เห็น
อืม ร้อน
ร้อน นี่นะคะ
ใช่นี่ประมาณนี้
มันมันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขยับ เพราะว่ามันมองไม่เห็น
อ่า
อยู่นิ่งๆค่ะ เอาให้น้องดูชัดๆ อืมกล้อง อืม อืม